สวัสดีค่ะ Topsib เปียน ร้อนๆแบบนี้ ใครๆก็อยากว้าไปอยู่ที่เย็นๆ อย่างเช่นขั้วโลกกันใช่ไหมคะ แต่รู้หรือเปล่าว่านอกจากที่นั่นจะหนาวเย็นแล้ว ใต้พื้นน้ำแข็งยังซ่อนสิ่งเหล่านี้เอาไว้ด้วย ตั้งแต่เรือดำน้ำไปจนถึงซอมบี้อายุหมื่นปี โอ้ my god แค่เริ่มก็กระตุกต่อมเผือกแล้ว จะมีอะไรชวนช็อกกว่านี้อีกไหม ไม่ต้องทาย ไปดูกันเลยค่ะ กล่องไวกิ้งโบราณ น้ำแข็งที่ละลายตามเส้นทางภูเขาในนอร์เวย์เผยให้เห็นสิ่งน่าเหลือเชื่อในอดีตหลายอย่าง โดยเฉพาะกล่องไวกิ้งแช่แข็ง แม้หน้าตาเป็นกล่องไม้ แต่ภายในเป็นเทียนไขธรรมดาธรรมดา แต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือ นักโบราณคดีพบว่ากล่องนี้ทำขึ้นระหว่างปี 1475 ถึง 1635 ซึ่งหมายถึงของชิ้นนี้มีอายุราวๆ 500 ปี มีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ และที่สำคัญคือ ยุคนั้นมันคือของแพง มูลค่ามหาศาลสุดๆ นอกจากนี้ในบริเวณใกล้เคียงกันแถบแผ่นน้ำแข็งลังโฟเน่ นักโบราณคดีค้นพบลูกธนูจำนวน 68 ชิ้น ซึ่งทำขึ้นจากวัสดุที่แตกต่างกัน อาทิ หินชนวน กระดูก แร่ควอตซ์ หรือเปลือกหอยแมลงภู่ เพื่อใช้ล่ากวางเรนเดียร์ สิ่งเหล่านี้ถูกทำขึ้นในช่วงเวลาที่ต่างกัน ซึ่งชิ้นที่เก่าแก่ที่สุดคาดว่าทำขึ้นช่วง 4,100 ปีก่อนคริสตกาล ส่วนชิ้นที่ใหม่ที่สุดทำขึ้นราวศตวรรษที่ 14 รวมๆกันแล้วมีอายุมากกว่า 6,000 ปีเลยทีเดียว Arctic Ice Camp บริเวณทะเลอาร์กติกที่อุณหภูมิติดลบตลอดทั้งปี มีสิ่งมีชีวิตอยู่น้อยชนิดจนแทบจะนับนิ้วได้ แต่วันดีคืนดี อาจเจอพาหนะจำพวกเรือสำราญ หรือเรือดำน้ำถูกฝังในน้ำแข็งได้นะ แต่ไม่ได้มีใครไปลืมเอาไว้หรอกนะ เพราะนี่คือโครงการสำรวจของนักวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัย阿拉สกาแฟร์แบงก์สร่วมกับกองทัพเรือสหรัฐ ตั้งแคมป์ที่ทะเลโบฟอร์ตบริเวณวงกลมอาร์กติกเป็นเวลา 5 สัปดาห์ เพื่อไปสำรวจพื้นที่ใต้น้ำแข็งโดยเฉพาะ เพื่อรับมือเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้น พร้อมกับสมาชิกร่วมทีมกว่า 50 คน และกินวงกว้างถึง 282 กิโลเมตรเลยทีเดียว สุดยอดแห่งความทุ่มเท ยอมใจจริงๆ ดาบไวกิ้ง ถ้าพูดถึงชนเผ่าโบราณ ย่อมมีชื่อของชาวไวกิ้งรวมอยู่ด้วย เพราะพวกเขาสร้างตำนานมากมายในอดีต และทิ้งสิ่งของต่างๆที่ทำให้นักสำรวจต้องร้องว้าว คราวนี้ก็เช่นกัน เมื่อหนุ่มๆกลุ่มนี้ผ่านไปยังเส้นทางภูเขาหินสูงชันในเมืองออฟแลนด์ของนอร์เวย์ หนึ่งในนั้นสังเกตเห็นวัตถุปริศนาที่เต็มไปด้วยคราบสนิมติดอยู่ในซอกหิน เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ จึงพบว่ามันคือดาบสภาพสมบูรณ์ เมื่อนักโบราณคดีตรวจสอบ พบว่าดาบเล่มนี้ถูกทำขึ้นโดยชาวไวกิ้งประมาณปีคศ 900 ซึ่งน่าจะถูกฝังอยู่ในดินเยือกแข็ง หรือเพอร์มาฟรอสต์มานาน แถมด้ามของดาบเล่มนี้มีร่องรอยของกระดูก ไม้ และหนังอยู่ด้วย คาดว่าน่าจะเป็นของชาวไวกิ้งที่หลงทางอยู่ในพายุหิมะทำหล่นเอาไว้ระหว่างทาง แต่ยังไงก็ตาม งานนี้นักโบราณคดีคงต้องรีบสำรวจโดยด่วน เพราะเมื่อน้ำแข็งละลาย อาจทำให้โบราณวัตถุต่างๆเสื่อมสลายไปได้ง่ายขึ้นจากการสัมผัสกับอากาศนั่นเอง จดหมายในขวด เราคงคุ้นเคยกับจดหมายในขวดแก้วที่ลอยในทะเล แต่จดหมายฉบับนี้ถูกซ่อนไว้ใต้น้ำแข็งค่ะทุกคน เอ้า ใครมาเขียนบอกรักหรือเปล่าเนี่ย พอคลี่ออกมา พบว่าเป็นของนักธรณีวิทยาพอล ทีวอลเกอร์ ที่เดินทางไปสำรวจเกาะวาทานในแคนาดาเมื่อปี 1959 พร้อมเขียนจดหมายฉบับหนึ่งใส่ลงในขวด จากนั้นฝังเอาไว้ในกองหินบริเวณธารน้ำแข็ง 54 ปีถัดมา จดหมายฉบับนี้ถูกค้นพบโดยดร.วาวิกวินเซน และเดนิสซาลาซิน ซึ่งใจความสำคัญของจดหมายฉบับนี้ เกี่ยวกับภารกิจที่พอทิ้งไว้ นั่นคือให้วัดระยะจากจุดที่เจอจดหมาย ไปจนถึงขอบธารน้ำแข็ง จากนั้นส่งข้อมูลกลับไปให้เจ้าตัว โดยระยะทางเดิมที่พอวัดได้คือ 51 เมตร และเมื่อดร.วาวิกวัดระยะทางอีกครั้งในปี 2013 ปรากฏว่าความห่างเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น 122 เมตร นอกจากเป็นภารกิจให้คนรุ่นหลังแล้ว ยังทำให้เรารับรู้ถึงภาวะโลกร้อนมากขึ้นจากธารน้ำแข็งที่ละลายด้วยนะเนี่ย ซากเครื่องบินรบสัญชาติอเมริกัน ของบางสิ่งหายสาบสูญไปนาน และถูกฝังอยู่ใต้น้ำแข็ง เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นก็เปิดเผยให้เราเห็นได้ โดยในปี 2012 นักสำรวจ 3 คนเจอชิ้นส่วนที่น่าจะเป็นใบพัดเครื่องบินเข้า และเมื่อน้ำแข็งละลาย ปรากฏว่ามันคือซากเครื่องบินรบสัญชาติอเมริกัน รุ่น C-53 Skytrooper Dakota ซึ่งในช่วงปี 1939 ถึง 1945 ตกอยู่บริเวณเขาเบอร์นิสแอล เดินทางจากออสเตรียไปอิตาลี คาดว่าชนเข้ากับธารน้ำแข็งกอลีที่มีความสูง 3,350 เมตร เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 1946 หรือประมาณ 76 ปีก่อน บนเครื่องบินมีนักบิน 4 คน และผู้โดยสารอีก 8 คน ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐรวมอยู่ด้วย โดยช่วงเวลานั้น พวกเขาต้องเอาน้ำแข็งมาละลายเพื่อดื่มแทนน้ำ และกินช็อกโกแลตทหารเพื่อประทังชีวิต แต่โชคดีที่พวกเขาได้รับการช่วยเหลือหลังเกิดเหตุ 6 วัน ก็เลยรอดความหนาวมาได้ค่ะ อัญมณีลึกลับ การสำรวจพื้นน้ำแข็ง นอกจากจะพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์แล้ว ใครจะคิดว่าเจอสมบัติล้ำค่าได้ด้วย อย่างเช่นเคสของนักปีนเขาชาวฝรั่งเศสกลุ่มหนึ่ง ค้นพบกล่องเหล็กปริศนาบริเวณแผ่นน้ำแข็งบนยอดเขามองบลัง ในฝรั่งเศส และเมื่อนำไปส่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ พบว่าภายในกล่องมีอัญมณีมากมาย รวมมูลค่ากว่า 11 ล้านบาท คุณพระ เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่ากล่องนี้อาจเป็นของที่สูญหายจากเหตุการณ์เครื่องบินแอร์อินเดียตกเมื่อราวๆปี 1950 จากนั้นทางการฝรั่งเศสเลยติดต่อกับทางการอินเดีย เพื่อตามหาทายาทของเจ้าของอัญมณีเหล่านี้ ส่วนจะเจอหรือเปล่าก็ต้องติดตามต่อไป แต่ที่แน่ๆ งานนี้ต้องยกนิ้วให้พี่ๆตำรวจ และนักปีนเขากันเลยล่ะ หิมะสีเลือด ใครเห็นของเหลวสีแดงบนพื้นน้ำแข็ง อาจคิดถึงฉากในหนังสยองขวัญ แต่ความจริงแล้วมันคือปรากฏการณ์ snow blood หรือหิมะสีเลือดที่เกิดขึ้นบนเทือกเขาแอลป์ในฝรั่งเศส นับเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เพราะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศรุนแรง โดยตัวการที่ทำให้เกิดสีแดงมาจากสาหร่ายใต้แผ่นน้ำแข็ง เมื่อสาหร่ายอยู่ใต้หิมะในอุณหภูมิที่ต่ำมากๆ จะเพิ่มเม็ดสีเพื่อป้องกันตัวเอง มิหนำซ้ำ เมื่อสาหร่ายเปลี่ยนเป็นสีแดง จะลดความสามารถในการสะท้อนความร้อนจากดวงอาทิตย์ ทำให้หิมะละลายเร็วขึ้น ยิ่งอากาศอุ่นขึ้น สาหร่ายจะโตเร็วขึ้น หิมะก็จะละลายเร็วตาม นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าเหตุที่สาหร่ายกลุ่มนี้มีจำนวนมากขึ้น เพราะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศมีปริมาณสูงขึ้น งานนี้กลายเป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกที่แก้ยาก จนนักวิทยาศาสตร์ต้องกุมขมับเลยค่ะ ของใช้บุคคลปริศนาใต้น้ำแข็ง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 1984 เมื่อชาวบ้านในเมืองเชอร์แมทบังเอิญเจอร่างชายหนุ่มปริศนาที่ฝังอยู่ใต้หิมะ ของใช้ส่วนตัว ทั้งกระเป๋า เงิน ดาบ มีดสั้น และปืนพก รวมทั้งช้อนรองเท้าเหล็กที่เก่าแก่หลายร้อยปี ตอนแรกชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าชายคนนี้คือใคร จึงส่งให้นักวิจัย เมื่อสืบค้นข้อมูลพบว่าน่าจะเป็นหนึ่งในทหารรับจ้าง หรือพ่อค้าที่เดินทางผ่านช่องเขาทีโอดู ซึ่งเดินทางจากอิตาลีมายังสวิตเซอร์แลนด์ และอาจเลยไปถึงเยอรมนี ซึ่งการค้นพบครั้งนี้เกิดขึ้นพร้อมกับพบรองเท้าและเสื้อผ้าของมาเซลินดูมูแลงและภรรยาที่หายสาบสูญเมื่อปี 1942 ด้วย จากการค้นพบครั้งนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ได้เรียนรู้เรื่องราวของบุคคลในอดีตมากขึ้น โดยเฉพาะวิธีการเดินทางและการค้าของผู้คนผ่านช่องเขาที่สูงกว่า 3,000 เมตรจากระดับน้ำว่าพวกเขาทำกันได้อย่างไร เขี้ยวไฮยีน่า ในอดีตมนุษย์และสัตว์มีการอพยพข้ามทวีปมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือไฮยีน่า โดยเมื่อปี 1970 มีการค้นพบฟอสซิลที่มีลักษณะคล้ายเขี้ยวของไฮยีน่าในโอโค แคนาดา และที่สำคัญคือเขี้ยวไฮยีน่าคู่นี้น่าจะมีอายุประมาณ 1 ล้านปี อยู่ในตระกูลแชดมาพอติส หนึ่งในสายพันธุ์ที่กระจายตัวอย่างกว้างขวางในยุคน้ำแข็งเมื่อหลายล้านปีก่อน ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ ในยุคดังกล่าวอาจมีสัตว์มากกว่า 50,000 สายพันธุ์เดินทางไปมาระหว่างอเมริกาเหนือ และเอเชียผ่านช่องแคบแบริ่ง และพวกมันทิ้งร่องรอยเอาไว้ผ่านฟอสซิลให้ศึกษา แต่จากตัวเลขทั้งหมดกลับพบเขี้ยวไฮยีน่าเพียง2ซี่นี้เท่านั้น นับเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ และน่าตื่นเต้นสุดๆสำหรับนักวิจัยเลยทีเดียว ภูเขาน้ำแข็ง A76 ขึ้นชื่อว่าภูเขาน้ำแข็งก็ใหญ่อยู่แล้ว แต่ถ้าจะให้เป็นที่สุดของโลก จังหวะนี้ต้องยกให้ A76 ในทะเลเวสเดล ทวีปแอนตาร์กติกา ถูกค้นพบโดยจานดาวเทียมของยุโรปโคเปอร์นิคัสเซนติเนล-1 มีพื้นที่ถึง 4,320 ตารางกิโลเมตร ยาว 175 กิโลเมตร กว้าง 25 กิโลเมตร คำนวณแล้วใหญ่ใกล้เคียงกับจังหวัดบึงกาฬทั้งจังหวัดเลยนะคุณ โดยเกิดจากการแยกตัวของน้ำแข็งจากหิ้งน้ำแข็งรอน ซึ่งเป็นหิ้งน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ การแยกตัวนี้เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับภาวะโลกร้อนแต่อย่างใด นอกจากนี้ ในทะเลเวสเดลยังมีภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่อันดับ 2 ของโลกอย่าง A23A อีกด้วย เรียกว่าทะเลแห่งนี้เป็นศูนย์รวมของใหญ่ติดอันดับโลกเลยทีเดียวค่ะ ซอมบี้อายุ 24,000 ปี กัปตันอเมริกาโดนแช่แข็ง 70 ปี งานนี้เจอซอมบี้แช่แข็งในมหาสมุทรอาร์กติก 24,000 ปีหน่อยเป็นไง แต่แน่นอนว่าไม่มีหน้าตาชวนขนลุกแบบในหนัง เพราะมีขนาดเล็กมากๆ จนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า สิ่งนี้มีชื่อว่าโรติเฟอร์ หรือตัววงล้อ มีปากค่อนข้างกลม แถมมีขนคล้ายวงล้อ และที่น่าสะพรึงคือ นักวิทยาศาสตร์ทดลองคืนชีพพวกมัน และโคลนนิ่งเพิ่มไปอีก แน่นอนว่าอยู่มาเป็นหมื่นปีขนาดนี้ อวัยวะของมันแข็งแกร่งจนกัปตันอเมริกายังต้องเรียกพี่ เพราะโรติเฟอร์ทนทายาททุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะอยู่ในปล่องน้ำร้อนใต้ทะเลที่มีอุณหภูมิเดือดทะลุปรอท หรือสุญญากาศของอวกาศ การฟื้นคืนชีพของมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากสำหรับนักวิทยาศาสตร์ และคาดว่าสามารถไปต่อยอดเทคโนโลยีเพื่อมนุษย์ในอนาคตได้อีกด้วย พายุสุริยะแช่แข็ง ใครจะเชื่อบ้างว่าใต้พื้นน้ำแข็งเนี่ยนะ จะมีหลักฐานของพายุสุริยะที่ร้ายแรงมากลูกหนึ่งถูกแช่ในน้ำแข็งกับเขาด้วย จากการวิเคราะห์แกนน้ำแข็งจากกรีนแลนด์ถึงแอนตาร์กติกา ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยลุนด์ของสวีเดนพบหลักฐานดังกล่าว และคาดว่าเกิดขึ้นเมื่อ 9,200 ปีก่อน จากการระเบิดของพื้นผิวดวงอาทิตย์ แม้จะไม่ส่งผลกระทบถึงผิวโลกโดยตรง แต่ส่งผลต่อระบบการสื่อสารของจานดาวเทียมในอวกาศให้วุ่นวาย นอกจากนี้รังสีคอสมิกพลังงานสูงที่จู่โจมมายังโลก ก็ยังฝังอยู่ในน้ำแข็งและตะกอนนานเกือบหมื่นปี นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าถ้าพายุลูกนี้เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน โลกคงบรรลัยแน่นอน แต่การค้นพบครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องดี เพื่อให้เราได้ศึกษาและหาวิธีรับมือหากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงในอนาคต แบบนี้ต้องยกนิ้วให้ความทุ่มเทของทีมนักวิจัย สุดยอดจริงๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox โฉมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย